CSTD ประเทศไทยร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมจัดการแข่งขันศิลปะการเต้นระดับประเทศ CSTD Thailand Dance Grand Prix ครั้งที่ แปด Part สอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเฟ้นหาตัวแทนเยาวชนไทย เข้าร่วมแข่งขันศิลปะการเต้นนานาชาติภาคพื้นเอเชีย ร่วมกับอีก สิบ ประเทศทั่วโลก โดยในปีนี้มีเหล่าเยาวชนนักเต้นทั้งมือสมัครเล่นและระดับมืออาชีพ เข้าร่วมแสดงความสามารถบนเวทีมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คน ซึ่งในระหว่างช่วงการแข่งขันยังปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งภายในงานนี้ได้รับเกียรติจากนายชัยพลสุขเอี่ยม ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมเป็นประธานในพิธี สำหรับการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ประกอบไปด้วยรูปแบบการเต้นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นบัลเล่ต์ ระบำประจำชาติ Contemporary Dance Jazz Dance บัลเล่ต์ Lyrical Tap Dance Hip Hop เป็นต้น ซึ่งผู้ชนะจากเวทีนี้จะได้เป็นตัวแทนเยาวชนไทย เผยแพร่วัฒนธรรมไทยผ่านศิลปะการเต้นในระดับสากล
นะครับครับ ก็ในนามของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ โดยท่านรัฐมนตรีอิทธิพลคุณปลื้มครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะก็ได้ สนับสนุนนะครับกิจกรรม มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนนะฮะน้องๆของเราให้แสดงออกนะครับของความสามารถนะครับในเรื่องของการเต้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนอกจากว่าจะมีส่วนของการทำกิจกรรมยามว่างแล้วด้วยเนี่ยนะครับน้องๆก็ได้มีโอกาสแสดงความสามารถนะครับในเชิงของการแข่งขัน ซึ่งนอกจากว่าจะเผยแพร่ในประเทศแล้วก็ยัง เผยแพร่ไปอยู่เป็นตัวแทนไปสู่ต่างประเทศในอนาคตนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ยินดีสนับสนุนนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับสมาคมต่อไปนะครับ
ก็ทาง CSTD ประเทศไทยนะคะก็รู้สึกภูมิใจมากเลยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางกระทรวงวัฒนธรรมและทางสำนักงานนะคะส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยด้วยที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ ทำให้เด็กๆได้มีความภูมิใจที่ทางภาครัฐได้มีการยอมรับแล้วก็ส่งเสริมนอกจากเราจะเฟ้นหาแชมป์ในประเทศไทยแล้วเรายัง ค้นหา ตัวแทนของประเทศไทยเพื่อไปแข่งขันในระดับนานาชาติอีกด้วยค่ะซึ่งอันนี้ทางกระทรวงก็ได้สนับสนุนมาโดยตลอดโอ้เรียกว่านานกันเป็นเวลาเกือบสิบปีแล้วค่ะค่ะ เรียกว่าการการจัดงานในครั้งที่แปดในครั้งนี้นะคะซึ่งประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นะคะ ของปีก่อนครั้งที่แปดเนี่ยเราต้องแบ่งการแข่งขันออกเป็นสอง part เพื่อให้เกิดความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ปลอดภัยกับผู้เข้าแข่งขันทุกทุกคน คือเราแบ่ง part แรกเป็นโซโล่กับแชมเปี้ยนชิพซึ่งตอนนั้นนะทำเป็นการทำออนไลน์เลยนะคะ แล้วก็มา part ที่สอง ซึ่งตอนนี้เริ่มผ่อนคลายเล็กน้อยแล้ว สามารถที่จะให้เด็กๆได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถบนเวทีได้ตักตวงประสบการณ์ ก็จะเป็นดูโอก็คือคู่นะคะ แล้วก็กลุ่มเล็ก ensemble แล้วก็กลุ่มใหญ่ troupe ซึ่งอันนี้วันนี้ก็รวมแล้วทั้งหมดก็ สามสิบเอ็ด รอบนะคะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆปี อันนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะคะกับทั้งผู้ปกครองคุณครูและก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ ทั้งเด็กผู้เข้าแข่งขันที่แบบมีความพยายามอย่างสูงฝ่าฟันเรียกฝ่าฟันปัญหาที่แบบเป็นสถานการณ์ที่มันต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลง แต่เขาก็ไม่หยุดยั้งในการที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็แล้วก็ทำได้จนกระทั่งเนี่ยค่ะเตรียมความพร้อมของตัวเองได้แม้ว่าโรงเรียนจะช่วงปีก่อนนี้หนักมากก็คือปิดเลย แต่เขาก็สามารถที่จะนำความรู้ของเขามาเตรียมความพร้อมแล้วก็โชว์ฝีมือของเขาทักษะของเขาบนเวทีได้ได้อย่างสวยงามมากค่ะ มันบีบบังคับจริงๆนะคะ แต่ว่าศิลปะการเต้นก็เป็นอะไรที่สร้างให้มนุษย์คือเด็กๆเนี่ยมีความอดทนสูงอยู่แล้ว คือเพราะว่าการที่จะเต้นมาได้แล้วมีการจัดระเบียบการมีวินัยต่างๆเนี่ยมันส่งเสริมให้เขาสามารถที่จะฝ่าฟันวิกฤตตรงนี้ค่ะไปได้ ต้องเรียกว่ามีค่ะที่แบบจริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันเนี่ยสมัครมาเนี่ยนะคะแปด แปดร้อยกว่าคนเกือบเก้าร้อยคน แสดงจริงๆก็เกือบเจ็ดร้อยคนก็คือมีบ้างที่แบบอาจจะยังแบบอยู่ต่างจังหวัดหรือเรียนออนไลน์ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กเล็ก ซึ่งอาจจะยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ซึ่งอันนี้เราสนับสนุนอย่างเต็มที่คือ เพราะว่าเราจะไม่หยุดยั้งในการที่จะจัดและเปิดโอกาสเปิดเวทีดีๆอย่างเงี้ยค่ะให้กับเด็กไทยด้านเพราะฉะนั้นเราจัดทุกปี ดังนั้นในปีหน้าเนี่ยค่ะคำว่าปีหน้าก็คือปีนี้นะคะหกห้าเนี่ยก็จัดในตอนปลายเดือนกรกฎาคมครั้งที่เก้าค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่อาจจะยังพลาดโอกาสในครั้งนี้ก็สามารถที่จะไปจะไปแสดงความสามารถในครั้งต่อๆไปได้ค่ะ อันนี้นี่ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็แจ้งให้ทางกระทรวงทราบด้วยนะคะว่า เยาวชนไทยตัวแทนประเทศไทยได้ไปคว้ารางวัลมากมายเลยนะคะ จาก part one ที่เป็นโซโล่แล้วก็แชมเปี้ยนชิพเนี่ยรวมทั้งได้ถ้วยใหญ่ที่สุดคือ President Cup นะคะเป็นการเรียกว่า Best Choreography นะคะของของทั้งการแข่งขันทั้ง สิบหก ประเทศเลย คนไทยได้รับก็คือสถาบันบางกอกแดนซ์โดยผู้ที่คิดค้นก็คือผู้ที่ประดิษฐ์ก็คือคุณครูหลอดไฟนวินดาประจิมสวัสดิ์ค่ะ อันนี้ก็ได้ President Cup กลับมาให้กับคนไทยได้ชื่นชมกันค่ะ
ครับทาง กระทรวงวัฒนธรรมเองนะครับก็มีนโยบายชัดเจนในเรื่องของเปิดการเปิดพื้นที่นะครับให้ น้องๆเยาวชนได้แสดงออกครับทั้งเรื่องของการ แสดงออกทางด้านกิจกรรมนะครับทางการเรียนก็ดีเรื่องของการที่จะไปเข้าอบรมแหล่งเรียนรู้ต่างๆหรือการแข่งขันนะครับโดยเฉพาะเรื่องการการเต้นเนี่ยนะครับก็ถือเป็นการที่ให้น้องๆได้ ใช้จินตนาการนะกับความรู้ความสามารถและการฝึกฝนทักษะต่างๆ ซึ่งไม่ใช่ว่า จะแค่ว่ามาเต้นเฉยๆก็ต้องมีการเรียนอย่างเป็นหลักวิชาการนะครับ เพื่อที่จะสามารถที่จะเข้าหลบสู่สากลนะครับ ที่จะยกระดับของการเต้นของเราให้สู่ระดับนานาชาติได้ครับ
อันนี้ติดตามทางด้านเว็บไซต์ของนะคะ แล้วก็เพจ ทางด้าน Facebook ของ CSTD ประเทศไทยได้เลย Commonwealth Society of Teachers of Dancing นะคะ ก็ปีหน้าจะเป็นปีที่ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีในประเทศไทยของ CSTD นะคะ ก็จะมีกิจกรรมดีๆอีกหลายอย่างนะคะ ซึ่งก็จะได้เสนอกับทางทางกระทรวงไปด้วย เพราะว่าปีทุกๆปีเราจะจัด CSTD Day ค่ะ ซึ่งเป็นการให้ความรู้นะคะเวทีนี้คือเวทีแข่งขัน แต่การให้ความรู้ก็สำคัญเช่นกัน เป็นกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่เป็นการสัมมนา และเราก็เชิญวิทยากรจากทั่วโลกนะคะ มามาให้ความรู้กับเด็กไทยของเรา ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของเรา แล้วก็ในเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นการจัดการแข่งขันครั้งที่เก้า ซึ่งก็คาดหวังว่าจะเหตุการณ์จะคลี่คลายขึ้นนะคะ เพราะครั้งนี้ก็มาตรการเข้มข้นจริงๆค่ะ ก็คือหลังเวทีนี่ตรวจ เอ ที เค โอ้ครบครบหมดเลยค่ะทุกอย่างใครมาแข่งสองวันก็ต้องทำสองวันนะคะอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องเรื่องอันนี้เรียกว่ามาตรการเข้มข้นแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องการที่จะให้ทุกๆคนปลอดภัยนะคะ ส่วนถ้ายังไงก็ติดตามทาง เพจเพจของของ CSTD ได้
Zen and Soloist Bangkok Dance Academy ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการทุกท่านยืนขึ้นด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะต้องถือว่าการแข่งขันในวันนี้นะคะคะแนนของสถาบันเนี่ยเชือดเฉือนกันอย่างสนุกสนานมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในวันนี้เราก็ได้ ทำการแข่งขันครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะต้องขอเรียนให้ผู้ปกครองทราบว่าต้องขอกราบขอบพระคุณในการสนับสนุนให้กับเด็กๆนะคะได้มีโอกาสคุยกับท่านผู้อำนวยการจากหลากหลายสถาบันท่านก็ยังบอกเลยนะคะว่าใน หนึ่งถึงสอง ปีในช่วงอายุของเด็กเนี่ยค่ะถ้าหากว่าเราไม่ได้ส่งเสริมเขาให้เขาสามารถที่จะมา ทำการแข่งขันแม้ว่ามันจะเป็น live streaming ก็ตามนะคะช่วงอายุของการพัฒนาการของเด็กมันจะเปลี่ยนไปมากนะคะก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่ได้ให้การสนับสนุนเพราะว่าน้องๆที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยไม่ได้เพียงแค่จะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองเท่านั้นแต่เขายังจะมีโอกาสสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราด้วยนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะเราอาจจะได้มีโอกาสพักหายใจหายคอกันสักครู่เดียวเท่านั้นเองเพราะว่าปลายเดือนกรกฎาคม CSTD Thailand Dance Grand Prix ครั้งที่ เก้า ก็จะถูกจัดขึ้นที่นี่โรงละครอักษราเธียเตอร์แห่งนี้ และสำหรับ Asia Pacific Dance Competition ก็จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็คือครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้ว ส่วนสถานที่จะเป็นที่ใดนั้นเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึงค่ะ